ยิ้มง่าย ไหว้สวย มีคุณธรรม เลิศล้ำมุกประดับ โรงเรียนบ้านหนองลาด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุดรธานีเขตสาม ตั้งอยู่ บ้านหนองแวง หมู่ที่ห้า ตำบลถ่อนนาลับ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสอง โดยมีเขตพื้นที่บริการ สาม หมู่บ้าน ได้แก่ หนึ่ง บ้านหนองลาด หมู่ที่สี่ สอง บ้านหนองแวง หมู่ที่ห้า สาม บ้านเทพเทวี หมู่ที่แปด ปัจจุบัน มีนายสุรสิทธิ์อิสดง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองลาด จัดการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนทั้งหมด สามร้อยสามสิบเก้า คน แบ่งเป็นชาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน หญิง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านหนองลาด จัดการศึกษาโดยมุ่งเน้นให้นักเรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการ มีคุณธรรมจริยธรรม มีความเป็นระเบียบวินัย ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอน ชุมชนมีส่วนร่วม ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อการเรียนรู้ ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เป้าหมาย โรงเรียนบ้านหนองลาด มีเป้าหมายในการจัดการศึกษา ดังนี้ หนึ่ง ผู้เรียนมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน รักการอ่าน การเขียน การค้นคว้าการใช้เทคโนโลยี ให้ทันสมัยต่อเหตุการณ์ สอง ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีระเบียบวินัยในตนเอง และยึดมั่นศรัทธาในพระพุทธศาสนา หรือศาสนาที่ตนเองนับถือ สาม ผู้เรียนมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง ปลอดจากยาเสพติด เห็นประโยชน์ของการออกกำลังกาย เพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดี สี่ ผู้เรียนมีจิตสำนึกในความเป็นไทย รักษาเอกลักษณ์ ขนบธรรมเนียม ประเพณีของท้องถิ่น รักษาทรัพยากรธรรมชาติ และพัฒนาสิ่งแวดล้อม ห้า ผู้เรียนสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข หก โรงเรียนมีบรรยากาศร่มรื่น น่าอยู่ และเอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เจ็ด ครูทุกคนได้รับการพัฒนาให้เป็นครูมืออาชีพ เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ผู้เรียนมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน เช่น การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม จากโรงเรียนไกลกังวล ผู้เรียนมีคุณธรรมและจริยธรรม มีระเบียบวินัยในตนเอง ผู้เรียนเป็นคนดีมีปัญญา และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข แนวทางการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สนองตอบความต้องการของท้องถิ่น การจัดการเรียนการสอน และการพัฒนาศักยภาพโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอง การบริหารจัดการโดยมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในรูปแบบการบริหารโรงเรียนโดยท้องถิ่น หรือที่เรียกว่า Local School Management การจัดระบบการประกันคุณภาพการศึกษาทั้งภายในและภายนอกให้ได้มาตรฐานชาติ สี่ ระดมทรัพยากรจากแหล่งต่างๆ มาใช้ในการจัดการศึกษา ห้า ส่งเสริมมาตรฐานวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษาให้อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านหนองลาดมีผลงานที่ภาคภูมิใจในระดับประเทศ คือ หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมในการทำนกประดับตามรอยพระราชดำริหลักเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านหนองลาดได้รับการพัฒนาเรื่อยมาจนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนดีประจำตำบลรุ่นที่สอง ขอบข่ายและภารกิจการบริหารและการจัดการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านหนองลาด มีการบริหารวิชาการ การบริหารวิชาการ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ การแนะแนวการศึกษา การบริหารงบประมาณ มีการจัดสรรงบประมาณ และระดมทรัพยากร เพื่อการศึกษา การบริหารงานบุคคล มีการเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ วินัยและการรักษาวินัย การบริหารทั่วไป มีการพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม โรงเรียนบ้านหนองลาดก็ยังต้องการการพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่ง เพื่อการศึกษาที่ดีของเด็กไทย เพื่อความเข้มแข็งของชุมชนและสังคมไทย เพราะการศึกษานั้นคือรากฐานที่สำคัญ
มีบ้างไหม ที่เคยคิด ให้ชีวิตเป็นดังฝัน ไปไกลกว่าคืนวันมีปัญหา จะอยากดี มีหรือจน ทุกทุกคนมีความหวัง การศึกษาคือพลังชุบชีวา การศึกษาใหม่ ช่วยชุมชนแก้ไขปัญหา ความจนยากไร้ปัญหาใดๆภายเจตนา ของเด็กนักสู้ รู้จักเรียนรู้ตลอดชีวา โรงเรียนในฝันคุ้มพลังปัญญาของชุมชนไทย รวมกำลัง ประชาไทย โรงเรียนไทยพัฒนา สร้างชาติด้วยปัญญาของเด็กไทย จากวันนี้ เราจะฝันเพื่อพรุ่งนี้สวยสดใส ชุมชนทั่วแดนไทยวิวัฒนา มีบ้างไหม ที่เคยคิด ให้ชีวิตเป็นดังฝัน ไปไกลกว่าคืนวันมีปัญหา จะอยากดี มีหรือจน ทุกทุกคนมีความหวัง การศึกษาคือพลังชุบชีวา การศึกษาใหม่ ช่วยชุมชนแก้ไขปัญหา ความจ องยากไร้ปัญหาใดๆพ่ายเจตนา ของเด็กนักสู้ รู้จักเรียนรู้ตลอดชีวา โรงเรียนในฝันคุ้มพลังปัญญาของชุมชนไทย รวมกำลัง ประชาไทย โรงเรียนไทยพัฒนา สร้างชาติด้วยปัญญาของเด็กไทย จากวันนี้ เราจะฝันเพื่อพรุ่งนี้สวยสดใส ชุมชนทั่วแดนไทยวิวัฒนา รวมกำลัง ประชาไทย โรงเรียนไทยพัฒนา สร้างชาติด้วยปัญญาของเด็กไทย จากวันนี้ เราจะฝันเพื่อพรุ่งนี้สวยสดใส ชุมชนทั่วแดนไทยวิวัฒนา